พาหลานมาไฮ่มานาจ้ะ อันนี้เป็นสระโครงการจ้ะ อหย่างกะทฤษฎีใหม่ เกษตรทฤษฎีใหม่จ้ะ คันแม่นจกอันเงินเจ้าของนี่ก็สิประมาณ 70,000 80,000จ้ะ ใหญ่กว้างขวางเติบอยู่ โครงการของแต่ละปี ของอันปีนี้ โครงการของปีนี้จ้ะ เกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะ คล้ายๆโครงการอัน โคกหนองนาแหละจ้ะ แต่คนละโครงการ เพิ่นอันท่านได้มาตรวจว่าผ่านหรือบ่ผ่านจ้ะ ถ้าตรวจว่าผ่านแล้วก็สิเอา ของมาปลูกต้นไม้ต้นไรกล้วยแนวอยากแนวกินทุกอย่างจะมาปลูก ปลูกตะไคร้ข่า ได้ขายดีปานย่างจ้ะทางตำบลบ้านโพนี่ มีหยังก็ได้ขายหมด ว่าแต่เอาไปตลาด <laughs> ฝนตกรินมื้อเช้านี้เนาะจ้ะ ดินชุ่มดีอยู่ พาลูกพาหลานมาเล่นน้ำ
ไปใส่เสื้อไป ไม่ยามยิ่งแยงอย่างผ้าถอดเสื้อดูหน้า
มาเอาน้องไหมลูก
มาใส่เสื้อมา ตรงนั้นมันไม่ลึกหรอก
น้องสิลง
มาใส่
คือเย็นเป็นตาเย็นดีแท้
ใส่เสื้อไหม ไม่ใส่ ไปเดี๋ยวรอเท่มารับ มารอตรงนี้ มารอตรงนี้
เท่มาหับเอาน้องไหมลูก
เท่กูว่ายน้ำมาแข็งเท่กูเลยบ่อยากเอามันอยู่น้ำ
สูง ลองยืนด้วยล่ะเท่ยืนด้วย ลักปานใดอ๋อ เพียงแอว
บรรยากาศ
ไปเลิก
น้อยเล่นน้ำเด้อค่ะเด้อ
มาเลยสายยังมา
น้องยังบ่ได้น้องยังบ่ได้ เดี๋ยวน้อง
สระส่วนตัวเด้อจ้ะนี่ สระน้ำส่วนตัว สระหรรษา
บ้าไปหมดเขาเนาะ
สวนสนุกประจำเฮือน <laughs> สวนน้ำ สวนน้ำประจำเฮือน ไผเฮือนมันเด้อบาดนี้
โอ๊ย
ปลูกหยังก็สิงามจ้ะ ปลูกบักพร้าวน้ำหอม ปลูกบักพร้าวน้ำหอม ปลูกพริก ปลูกบักเขือ ปลูกบักนาว ขาดบ่ได้คือต้นกล้วยแหละจ้ะ
ตีน้ำด้วยนะคุณเนี่ย
สุดยอดไปเลย อยู่แต่เย็นดีถ้าลูก เอ้ย
หักข้อเสือหัวใจว่าออกน่ะ
โอ้ย คือพ่อสมัยเด็กน้อยเลยเนาะ
ที่กันเนาะ
โดดลงน้ำทวนทวน ข้าวนากำลังเขียวชอุ่มจ้า บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพาลูกพาหลานมาเล่นน้ำ